สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้นะคะแอดก็เห็นว่าเลขนะคะมันไม่เยอะแล้วก็เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชม แอดก็เลยเอามานำเสนอให้นะคะท่านผู้ชมชอบก็ซื้อนะคะ
ตะเคียน ครับเพราะว่างวดที่แล้วก็ เพื่อความมั่นใจของงวดนี้ก็ เอาทางนี้เลย นี่
เอาทางไหนผู้ใหญ่
นี่ทางนี้แหละครับ แต่วันนั้นนะชัด
วันนั้นน่ะชัด
ชัด ที่เดิมเลยเนาะ ชัดตัวนี้ไงไงวันนี้เนาะวันนี้
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างไหนนี่ นี่ว่าไง นี่นะ
จะเอาที่ใหม่ใช่ไหม
จะเอาที่ใหม่หรือที่เก่า
เอาที่ใหม่ที่เก่าเอาที่ใหม่ข้างบนก็ได้
เอาที่ใหม่ก็ได้ครับข้างบนนะ
เนาะ
ค่ะ แล้วลูกหลานความอยากได้ร่มได้อะไรที่อยู่ดีๆลูกหลานก็จะ
บอกแม่นเลย
ขออีกเนาะงวดนี้
ยายนี่จะขออีกเอาเดี๋ยวดูว่าใครจะ มีโชคมีลาภไปด้วยกันนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวเลยชัดเลย
เอาชัดๆเลยเนาะ ชัดเลย
ให้ลูกหลานได้เห็นได้
รางวัลที่หนึ่งให้ลือซาเลยเนาะ
มาก็หวังโชคหวังลาภเลย
ยังดูในโทรศัพท์มันชัดเนี่ย